สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนเล็กนะครับต้นที่ โดนลมพายุ พัด ไม้ค้ำหลุดที่หลุดจากไม้ค้ำนะครับเพื่อนๆแล้วโคนโยกนะครับ ใบร่วง เหี่ยวแล้วใบร่วงนะครับชะงักไปนะครับ ที่เกิดอาการรากขาดเนื่องจากโคนโยก ตอนนี้ ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆ ผมได้พรมน้ำให้ทุกวันนะครับเพื่อนๆลองดูว่าเขาจะรัดขึ้นมาให้หรือเปล่านะครับ ก็ลองเสี่ยงดวงดูนะเพื่อนๆว่าเขาจะรัด ให้ผมไหม แล้วตอนนี้ก็เริ่มรัดแล้วครับฝนตก พรมให้เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นๆ เช้าวันนี้เข้ามาดู เริ่มเห็นยอดแล้วครับ แสดงว่าเขาเริ่มฟื้นตัวแล้วครับเพื่อนๆเริ่มมียอดออกแล้วครับ ใบร่วงหมดเลยนะครับเพื่อนๆใบ แก่ใบดั้งเดิมก็ จะเหลืออยู่ใบเดียวใบนี้เลยนะครับ อันนี้ใบอ่อนที่กำลังจะออกยอดแล้วเจอลมพายุซะก่อนนะครับ สองกิ่งนี้ ฟื้นแล้วครับหายเหี่ยวจากตอนนั้นแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ฟื้นแล้ว แสดงว่าระบบรากเขาเริ่มจะทำงานแล้วครับ เริ่มจะโอเคแล้ว ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนนี่พอดีช่วงนี้กำลังจะเข้าฝนนะ ที่ผมพรมน้ำให้ก็แล้งนะครับฝนไม่ตกก็ สภาพก็ลุ่มๆดอนๆผมก็เอาไว้ เพื่อศึกษาด้วยนะครับเพราะ ถ้าเกิดความเสียหายลักษณะแบบนี้เราสามารถจะเอา เก็บไว้หรือจะปลูกใหม่ ผมก็เลยเก็บไว้นะครับ ลองดูพรมน้ำให้ ทุกทุกวัน ผมให้ บริเวณโคน โดยเฉพาะบริเวณโคนต้องมีความชื้นนะครับ ก็เห็นยอดออกมาแล้วครับเพื่อนๆฟื้นขึ้นมาแล้ว เริ่มเริ่มมียอดแล้วครับ ก็ต้องดูต่อนะเพื่อนๆ หายเหนื่อยไปหน่อยนึงครับเพื่อนๆ พอเห็นเขาฟื้นขึ้นมา ต้นนี้เป็นต้นที่สวยนะครับผมว่าสวยแล้วนะครับตอนเอามาปลูกนะผมสวยเลยเอามาเลือกมาไว้ที่ตรงดินทรายนะครับ แล้วก็ไม่ได้พรางแสงด้วยนะครับปลูกปลูกซ่อมครับต้นนี้ ต้นเดิมปลูกลึกรากเน่านะครับ ก็เลยเอาออกเอาต้นนี้ มาปลูกทดแทน ก่อนมาปลูกก็ถอนต้นเก่าออกไปไว้สักประมาณร่วมเดือนนะครับตากหน้าดินไว้ ก็ใช้ มะละกอเป็นพืชพี่เลี้ยงครับ ที่พรางแสงช่วงบ่ายพอดีนะครับ ลองรอยโดนลมพายุนะครับขาด ก็มีแมลงรบกวนอยู่บ้างนะครับ ทำไม่ได้ใช้สารพิษนะครับ ทำแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเลยครับดูแลใส่แค่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เขาก็ฟื้นขึ้นมาได้ก็โอเคอยู่ ถ้าเพื่อนๆดูแลดีก็อาจจะฟื้นได้ดีกว่านี้นะ ผมไม่ได้ดูแล สักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลดแต่น้ำนะครับ อย่างจะพ่นก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่นั้นเองนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆทำระบบนี้จะเจริญเติบโตช้ามาก เห็นยอดแล้วก็โอเคครับ แสดงว่าเขาเริ่มฟื้นแล้วครับ ก็จะดูต่อยาวๆนะเขาเขาจะพัฒนาการการเจริญเติบโตเข้าไปได้แค่ไหนละ รอดนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูนะครับถ้าเจอปัญหาแบบผมจะปลูกใหม่หรือจะ ปล่อยเอาไว้ให้เขาฟื้นขึ้นมา ก็ผมก็ปล่อยเอาไว้ก็เขาก็ฟื้นใช้เวลาอาทิตย์กว่าๆนะครับ ฟื้นขึ้นมาแล้วครับ ดูสภาพนะครับเพื่อนๆ น่าจะไปต่อได้เนาะเพื่อนๆเนาะ เอาปัญหามาให้เพื่อนๆได้ชมครับแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้น สู้ต่อครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ปลูกทุเรียน ก็ฟื้นขึ้นมาโอเคดีครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ